สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้ถ้าไม่มีอะไรทำเรามาดูรถกันค่ะ
ใช่ครับ มาดูดีกว่า
รถ King Special ปี สองพันยี่สิบสาม ยังอยู่นะคะ อันนี้ก็ส่วนลดพิเศษ
รถ King Special นะครับ
จ้ะ
สองพันยี่สิบสาม เครื่อง หนึ่งหนึ่งสี่ เนาะ
หนึ่งหนึ่งสี่จ้ะ ถ้าเป็นพวกตัว Special จะเป็น หนึ่งหนึ่งสี่
มาดูได้
ตัวนี้ Sportster S
Sportster S
ปี ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ
ปียี่สิบสี่
ใช่ ข้อดีของฮาร์เลย์คือไม่ค่อยเปลี่ยนโฉมเท่าไหร่ คือจะนานเลยแหละ สักพักนึงถึงจะเปลี่ยนโฉม เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะงงว่า ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ไม่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นราคามือสองไม่ร่วงค่ะ
เหมือนกันเดะ มันเหมือนกัน
ใช่ อ่า อันนี้ Fat Boy ค่ะ สีพิเศษสี Skin Shark
Fat Boy Skin Shark นะครับ
สวยมาก
สีใหม่
ใช่ค่ะ เรามีรถพร้อมส่งค่ะ สวัสดีค่ะ welcome ค่ะ เรามีรถพร้อมส่งค่ะ เป็น Softail และตัวนี้เป็น Softail Standard ค่ะ
Softail Standard นะครับ
ใช่แล้ว
สีอ่าสี
สีเทาค่ะ เป็นสีเริ่มต้น
สีเทาเนาะ
แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาท
อุ้ย พูดถึงราคาต้องเริ่มตั้งแต่คันแรก
ฮะ
คันอันนี้แปดแสนใช่ไหม
แปดแสนแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่
อ่ะแล้วรถคิงล่ะ
เออรถคิมไม่พูดราคาเพราะว่าราคาพิเศษสุด
อ๋อ ราคาพิเศษสุดๆ คันนี้พิเศษสุดนะครับ
ๆ ล้านห้าไม่ขาย
ล้านห้าไม่ขาย
ไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวโดนโอเค
อ่ะไม่ต้องอะไรล้านห้าไม่ขายแล้วกัน
ล้านห้าไม่ขายแต่อันเนี้ย
จบคือล้านห้าไม่ขาย
แต่พวกเนี้ยมันเป็นรถใหม่
อันนี้
เราต้องขายตามราคาที่เขาให้เราขาย
อ่า Sportster S ก็หกแสนสามหมื่นแปดพัน
หกแสนสามหมื่นแปดพัน
อ่า Fat Boy
Fat Boy ล้านสอง
ล้านสอง
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน Softail Standard แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน
โอเค
แล้วก็พระเอกของวันนี้เลยนะหนูว่านะ Breakout สีเขียว
เบรกเอาสีเขียว
หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นบาท แต่ว่าสีไง
สี สีมัน
Alpine Green
ชื่อ Alpine Green เหรอ
สีพิเศษดูสิ
สีพิเศษ สีเขียวนะครับ
เขียวจัดอะสวยงาม สเปคไม่มีอะไรต่างกับปี ยี่สิบสาม แต่สี
มาดูสีแล้วกันเนาะ
สีที่ต่างใช่ สวยค่ะ
ใครอยากขับไม่เหมือนใครสีไม่เหมือนใครก็ต้องสีตามปีนะครับ
ถ้าชอบฮาร์เลย์นะ ต้องเล่นสีสี สีแต่ละปีจะไม่เหมือนกัน ชอบสีไหนก็ซื้อเลยค่ะ ไม่ต้องรอ เดี๋ยวไม่มี อันนี้ Low Rider เอส ที เป็นพระเอกของปี ยี่สิบสาม ขายดีสุด
หนึ่งล้านสองแสน
หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกพันบาท ไม่ขายค่ะ
ไม่ขาย
ขายราคาพิเศษทักกันมา
ไม่ขายอีกแล้วหนึ่งล้านไม่ขาย
ไม่ขาย ใช่ ขายราคาพิเศษทักมาทุกคนเลย แต่หนูจัดให้ นี่อันต้า นอนเล่นอยู่บ้านเฉยๆขอภรรยาเลยค่ะอันต้า
นี่นี่คันนี้เลยนะ
เครื่องเสียงค่ะ เป็นรถต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวจริงๆ
อันต้า
เพราะว่ากระเป๋าหลัง มีเครื่องเสียงเรียบร้อย
มีเครื่องเสียง
ภรรยานั่งควบคุมเพลง
นั่งสบายมากอ่ะ
ได้นั่งนั่งหลับไปเลยแล้วก็ควบคุมเพลงจากจากมือได้เลย
นั่งหลับไปเลย อยากฟังเพลงอะไรก็เลือกเอาเอง
ใช่นี่ตรงนี้มีปุ่มอยู่
มีปุ่มอยู่ข้างๆนะครับ
ใช่ ก็เป็นรถครอบครัวโดยแท้จริง ส่วนใหญ่จะเป็นภรรยาที่ซื้อให้นะคะ
อืมถ้าใครใครอยากได้รถแบบแบบได้สบายๆง่ายๆก็คันนี้เลยไปด้วยกัน
ใช่ค่ะเอาจริงๆอันต้านี่ภรรยาเป็นผู้อนุมัติซะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พาภรรยามาดูได้เลยนะคะ ส่วนลดพิเศษค่ะสองคันนี้เพราะว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม
อ๋อราคาปกติเท่าไหร่
ล้านหกล้านหกเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าสอง
หนึ่งหกเก้าสอง
อาตีเลขกลมๆล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด
ไม่ขาย ขายถูกกว่านั้นมาก
อ้าวเหรอ
ถ้าถ้าลูกค้าเครดิตดีหนูฟรีดาวให้ได้เลย
อืมล้านหกนะครับ
ค่ะ แล้วก็ไหนๆวันนี้เราก็อยู่บ้านว่างๆแล้วเรามาชมโซนของเสื้อผ้าบ้าง
อ่ะมาดูเสื้อผ้าหน่อย
ที่หนู ที่หนูใส่อยู่เนี่ยเป็นคอลเลกชันใหม่เลยเข้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ แล้วก็มีเซ็ตคู่ผู้ชายด้วย
ไหนอ่ะวันนี้ว่างๆก็มาเดินดูนะครับไม่มีทำอะไรก็มาเดินดูเสื้อผ้า
ด้านนี้ไง นี
อ๋อนี่เหร่อ
ถ้าหนูมีแฟน ถ้าหนูมีแฟน
อ้าวเซลล์โสดนะครับ
อ่า ถ้าหนูมีแฟนหนูก็จะใส่คู่กันกับผู้ชาย
เขาบอกมาแล้ว ถ้ามีก็แสดงว่าไม่มีไง
จะได้ควงแขนกัน
อ่าโอเคนะ
นี่เสื้อสวยมาก ดูด้านหลังเรียบๆ ผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบเรียบๆ ไม่มีอะไร
ครับ
อ่าแต่ของหนูผู้หญิง
อืม อ่ามีหมวก
มีหมวก มีฮูดเล็กๆ
มีโลโก้ข้างหลัง
ค่ะใส่ฮึบอึ๊บ
เออ
กันแดดกันแดด
อืม
นี
ประเทศไทยแดดร้อนเนาะ
่ ใช่ค่ะ อ๋อ แล้วนอกจากแขนยาวมีแขนสั้นด้วยพี่
อ๋อแขนสั้น
แขนสั้นด้วยเชิ้ตสั้น
อ่าอ่าครับ
โอเค
ใช้ขี่ขับรถนะครับ
ใช่ค่ะ
ขี่เที่ยวไปเที่ยว
อ่ะ เยี่ยมชมมาด้านนี้
เสื้อผ้านะครับเยอะแยะ
แล้วจะมีหมวก มีหมวก หมวกก็เหลือง ไม่รู้ปีนี้อะไรนี่
เหรอหมวกก็เหลืองด้วย
หมวกก็เหลือง เฮ้ย
เออ
น่ารักไหม
เออ
ได้นะ
อ่าได้ได้ได้
โอเค มีมีเยอะของของมีเยอะ อยู่บ้านดูไปก่อน แล้วก็ชอบอันไหนก็มาซื้อ
อ่ะ
มาซื้อกันได้เลยนะคะ
ดูตรงนี้ก็ได้ครับชอบไหนก็ค่อยมาดูอีกทีนะ
ได้ อ่ะมีหมอนด้วยนะ มีหมอน มีกระเป๋าเดินทาง
หมอนกระเป๋ารองเท้าโอ้โห
รองเท้าเยอะมาก เยอะสิ อ่า แล้วก็มีชุดเด็ก ชุดเด็กเข้ามาแล้วนะคะ ซื้อเป็นของขวัญ ของขวัญของฝากให้เด็กน้อยแรกเกิด เด็กน้อยตัวเล็กๆ นี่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 
อ๋อมีของเด็กด้วย
ถ้าหนูมีลูกนะ หนูก็จะจะชอบมากเลย
อืม
เยี่ยมเด็กน่ารัก
เนี่ยเสื้อเด็กนะครับน่ารักน่ารัก
ค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราจัดโชว์รูมใหม่ ถ้าลูกค้าที่นอนดูอยู่ทางบ้านก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ มุมมองการจัดแสดงสินค้าเปลี่ยนไป เรามีการจัดโชว์รูมใหม่ค่ะ เรา renovate ใหม่ ก็จะเห็นลายเสื้อชัดเจน มีลาย Harley Davidson of Bangkok ซื้อสามแถมหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เสื้อผ้าตรงในส่วนนี้นะ
สามแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ เสื้อผู้หญิงเหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
สวยงามเท่มากเลย
โอ้
มันเป็นแบบ
มีมีเสริมข้อศอกด้วยนะ
หนาๆหน่อย เสริมกาดได้อะ
อ่าสวยๆนะครับ
อยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็มาช้อปปิ้งกันนะคะ ก็เท่านี้มีมีพวกเครื่องประดับ
อ่ะเครื่องประดับด้วย
เครื่องประดับจะเหลือน้อยและ เครื่องประดับน้อยลงแล้ว แล้วก็มีแก้วมาใหม่คอลเลคชันแก้วค่ะ แก้วแก้ว นี่แก้ววิสกี้ป่ะโอ้ยแก้วไวน์พี่
โอ้มันเป็นเหลี่ยมๆนี่
เออ สวยป่ะ เนี่ย นี่นี่นี่แก้วไวน์ร้อยยี่สิบปี อันนี้ต้องบอกเลยว่า limited edition นะคะ ถ้า ถ้ามันมาเป็นร้อยยี่สิบปีเนี่ยคือหมดแล้วหมดเลย ไม่มีผลิตเพิ่ม
อือฮึ
โอเค ปืดปืดปืดเยี่ยมชมได้ รีบมาช้อปปิ้งกันนะคะ เป็นของขวัญของฝากได้เลย
โอเคครับว่างๆก็มาเที่ยวกันนะฮะมาดูมาดูกันมาชมกันนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ